ผมนายศิริชัย รุ่งราตรีแผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการต่อครับวงจรบวกเลขนะครับ Binary แบบ Full Adder หนึ่ง bit นะครับ ครับไปชมอุปกรณ์กันเลยครับ ครับอุปกรณ์เราก็มีตรงนี้นะครับนี่ครับ ชุดทดลองนะครับ ในชุดทดลองก็มีมีแผง photo board นะครับ แผง photo board แล้วก็ ไอ ซี นะครับ ไอ ซี เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์นะครับหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ ไอ ซี เจ็ดสี่แปดหกนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ใช้สองเลขนะครับ แล้วก็ แอล อี ดี นะครับหลอด แอล อี ดี นี่ครับหลอด แอล อี ดี ที่ครับ แอล อี ดี นี่ก็คือวงจรเรานะครับ วงจร วงจรครับนี่ก็คือตารางนะครับ ความเป็นจริงนะครับ แล้วก็ทฤษฎีนะครับ ปฏิบัตินี่ครับวงจร แล้วก็สาย jumper นะครับ สาย jumper นะครับนะครับ เราจะมาต่อวงจรกันครับ
ครับผม
นะครับ
คุณแจ็คต้องทำอะไรบ้างครับ
ครับผมนี่นะครับ ขาแรกของ ไอ ซี นะครับ เจ็ดสี่ศูนย์นะครับ นี่นะครับ
ชี้ชี้ชี้
นี่นะครับ นี่นะครับ ขาแรก นี่นะครับ มาเข้าหนึ่งนะครับ นี่ ขาที่หนึ่งนะครับ ของ ไอ ซี เจ็ดสี่แปดหกนะครับ แล้วก็เราจะต่อออกมาเป็นขา A นะครับ ขา A เข้า A เข้าเข้ากาวเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวต่อออกมาเป็นขา A เข้ากาวเลยครับ ต่อมานะครับ ขาที่สองของ ไอ ซี สี่เจ็ดสี่ศูนย์นะครับ สี่ศูนย์เข้าขาที่สองของเจ็ดสี่แปดหกนะครับ แยกออกมาเป็นขานี่นะครับ แยกมาเป็นขา B นะครับ ขา B ลงกาวเลยครับ ต่อลงกาวเลยครับ ขา B อ่า ขาที่สามนะครับ ขาที่สามไปหาขาที่เก้านะครับ ของ ไอ ซี เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์นะครับ ขาที่สามหาขาที่เก้านะครับ ทางขาที่สี่ขาที่สี่นะครับ จะไปหาขาที่สามของ ไอ ซี เจ็ดสี่แปดหกนะครับ ขาที่สี่หาขาที่สามนะครับเจ็ดสี่แปดหกเราจะแล้วก็ต่อเข้าขาที่สี่นะครับ ขาที่สี่ของ ไอ ซี ครับเจ็ดสี่แปดหกนะครับ มาเลยครับ มันเป็นขาที่หกนะครับขาที่หกของ เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์นะครับเข้าขาที่สิบ นะครับของตัวมันเองนะครับ ขาที่หก เข้าขาที่สิบ สิบ ขาที่ห้านะครับขาที่ห้าของ ไอ ซี นะครับเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ เข้าขาที่ห้าของ เจ็ดสี่แปดหกนะครับ เจ็ดสี่แปดหกนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นขา C นะครับ เป็นขา C เป็นขา C นะครับเข้าเกาเลยครับ มาขาที่หกของ ไอ ซี เจ็ดสี่แปดหกนะครับ ขาที่หก เข้าหลอดไฟนะครับหลอดไฟ หลอดที่สองนะครับ เป็นขา S นะครับหลอดไฟ S นะครับ ต่อมาเป็นขาขาที่เจ็ดนะครับขาที่เจ็ด ของ ไอ ซี เจ็ดสี่ศูนย์นะครับลงกาวนะครับ แล้วก็ขาที่เจ็ดของ ไอ ซี เจ็ดสี่แปดหกนะครับ ลงกาวเหมือนกันนะครับ ต่อมาเป็นขาที่สิบสี่นะครับสิบสี่ของ ไอ ซี นะครับเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์นะครับ เข้าไฟนะครับห้าโวลต์นะครับ แล้วก็ ขาที่สิบสี่นะครับของ ไอ ซี เจ็ดสี่แปดหกนะครับ เข้า ไฟนะครับห้าโวลต์ เป็นขา ขาที่
แปด
แปดนะครับแปดเป็นหลอดไฟนะครับ อันที่แปดของ ไอ ซี เจ็ดสี่ศูนย์นะครับ เป็นหลอดไฟ นะครับเป็น C นะครับ C หลอดไฟ นี่นะครับ วงจรแล้วก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เรามาทดลองกันครับ อ่านี่ครับหลอดจะไม่ติดนะครับผม นี่ครับ ลองนะครับ นี่ครับศูนย์นะครับศูนย์นี่นะครับศูนย์ นี่นะครับศูนย์ศูนย์ ต่อมาเราจะเอา ไท A นะครับ A เป็นหนึ่งเป็นเข้าไฟนะครับเข้าไฟนะครับ ครับนี่ครับ นี่นะครับหลอด แอล อี ดี ก็จะติดนะครับหลอดที่สองนะครับ นี่นี่นี่นะครับ นี่ครับเราจะมาเขียนกันนะครับ นี่ครับปฏิบัตินะครับได้จริงนะครับหนึ่ง ขานี้ก็ดับจะดับนะครับศูนย์ศูนย์ครับศูนย์ ตามเป็นขา ขา B นะครับ B เป็นหนึ่งนะครับขา A เป็นศูนย์นะครับเอา A กลับมานะครับ A กลับมา นี่นะครับหลอด แอล อี ดี ก็จะดับนะครับ นี่นะครับขา B นะครับ B ของเราไปหา เป็นไฟบวกนะครับปึ๊บ นี่ครับหลอด แอล อี ดี ก็ติดนะครับ
ผมเหมือนกันดี
นี่นะครับ นี่นะครับแล้ว นี่นะครับ ทฤษฎีเป็นจริงนะครับปฏิบัติก็ เป็นจริงนะครับ ศูนย์นะครับ ครับต่อมาจะเป็นขา B กับขา A นะครับ A กับ B นะครับ เป็นหนึ่งนะครับ ก็จะเอา A ขึ้นไปนะครับ A ขึ้นไป อ่านี่นะครับหลอด แอล อี ดี ก็จะติดนะครับ ติดเป็นเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่ง นี่นะครับ นี่นะครับ นะครับต่อมา C นะครับ C เป็นหนึ่งนะครับ A กับ B เป็นศูนย์นะครับแล้วก็จะเอา A A นะครับลงมา B ลงมา นี่ครับ เราก็จะ แอล อี ดี ก็ดับนะครับ อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เกี่ยว เอา C ขึ้นไปนะครับ C C ครับ ไปหาแบบนะครับ แอล อี ดี ก็จะติดนะครับผม เป็น ขา sum นะครับ sum นี่ครับ sum นะครับติดนะครับหนึ่ง ส่วน carry ก็ศูนย์ครับก็จะดับ
แทงแทงแทงมีไหมพี่
นี่ครับ carry ครับหนึ่งครับก็จะดับนะครับ ส่วน sum ก็จะติดนะครับ
เออแข่งไปเร็ว
นี่นะครับน้องไม่เขียนอะไรครับ
แทงไม่อยู่แทงหนีแล้ว
แล้วก็
ตามเวลาไม่เครื่องสูบ
ต่อมานะครับ ขา C เป็นหนึ่งขา B เป็นศูนย์ขา A เป็นหนึ่งนะครับเราก็จะเอา A ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปปุ๊บ นี่นะครับ ขา sum ก็จะดับนะครับ ส่วน carry ก็จะติดนะครับ นี่นะครับ นะครับขา sum ศูนย์นะครับ ขา carry เป็นหนึ่งนะครับ ติด
โอเคนะครับโอ้โหผมดอยนะครับ
นี่นะครับ ต่อมานะครับ ขา C เป็นหนึ่ง ขา B เป็นหนึ่งขา A เป็นศูนย์นะครับ ก็จะ A ลงมานะครับ ก็จะเอา B ขึ้นไปนะครับ ลงไปนี่นะครับ ขา sum ก็จะดับนะครับ ส่วนขา carry ก็จะติดนะครับ นี่นะครับ ขา sum ดับนะครับ carry ติดนะครับก็จะเขียน ติดนะครับ ต่อมานะครับ C เป็นหนึ่งนะครับ B เป็นหนึ่ง A เป็นหนึ่งนะครับนะครับ ก็เอา A ขึ้นไปนะครับ นี่นะครับก็จะติดทั้งสองหลอดนะครับ ติดพร้อมกันนะครับ ทั้งขา sum และ carry นะครับ
เป็นไงเป็นไงครับคุณแจ็ค
นี่นะครับ ตามทฤษฎีของเรานะครับ ทฤษฎีเรา
ทฤษฎีแล้ว
ทฤษฎีนะครับแบตก็เช่นกันนะครับ ครับผมนี่นะครับ นี่นี่คือวงจรเรานะครับ นี่ก็ เราเขียนไว้นะครับนี่คือตารางความเป็นจริงนะครับ ครับผม ครับสำหรับวงจรก็มีแค่นี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับนายธนพัฒน์เกียรติชโยนะครับ ที่เป็นคนถ่ายคลิปให้นะครับ ก็ก็ขอขอบคุณอาจารย์นิชาบุญญานะครับ ที่ให้ความรู้ครับ เกี่ยวกับวิชานี้นะครับ ครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ